สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง VZMART อาหารที่สามารถขับของเสียรับประทานง่ายถ่ายคล่อง หรือเป็นอาหารที่สามารถดีท็อกซ์หรือนำของเสียจากร่างกายออกไปได้ วันนี้ก็จะมาพูดถึงอาหารที่น่าสนใจอยู่จำนวน10 ชนิดครับ ว่าเป็นอาหารที่สามารถที่จะดีท็อกซ์หรือขับของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดี เคยได้ยินคำว่าดีท็อกซ์กันไหมครับ คนไทยหลายคนชอบคำนี้เพราะเข้าใจว่าคือการทำอะไรบางอย่างในการที่จะช่วยขับของเสียออกจากร่างกาย บางคนเลยเถิดไปถึงการขับล้างสารพิษต่างๆออกไปจากร่างกายเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็จะแนะนำวิธีง่ายๆในการที่จะขับของเสียหรือการดีท็อกซ์ของร่างกาย เพิ่มกากใยอาหารเพื่อขับถ่ายให้คล่องตัว แบบนี้ครับก็จะเป็นการดีท็อกซ์หรือขับของเสียออกจากร่างกายที่ดี อาหารที่เป็นตัวขับถ่ายที่ดีนะครับ อันแรกก็คือน้ำมันโอเมก้า 3 ครับ นอกจากจะหารับประทานจากแหล่งอาหารธรรมชาติ อย่างเช่นพวกปลาทะเลน้ำลึก แล้วก็ยังสามารถหาได้จากธัญพืชต่างๆ อย่างเช่นเมล็ดแฟลก อะโวคาโด และมะกอกด้วยนะครับ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์แล้วสามารถที่จะบำรุงสมองได้อย่างดีเลยทีเดียว 2. ถั่วและเมล็ดพืช ตั้งแต่เมล็ดแฟลก เมล็ดฟักทอง อัลมอนด์ วอลนัท เมล็ดเจีย เมล็ดแมงลัก เม็ดแมงลักนะครับ เมล็ดทานตะวันและอื่นๆก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีอยู่ เต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหาร และช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีด้วยนะครับ โดยเฉพาะใครที่อยากควบคุมน้ำหนักเนี่ยให้รับประทานพวกถั่วและเมล็ดพืช ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดี เพราะสามารถที่จะขับของเสียมีกากใยที่มากนะครับ 3. ผักสด ทราบไหมครับว่าบางครั้งคุณค่าทางสารอาหารในผักเนี่ยจะลดลงไป หากเรานำไปประกอบอาหารโดยใช้ความร้อนมากเกินไปครับ ยกเว้นผักบางชนิดเช่นมะเขือเทศ แต่ผักอย่างหัวหอม แครอท หน่อไม้ฝรั่ง บรอกโคลี ผักกาด ดอกกระหล่ำ กระเทียม เมื่อรับประทานสดแล้วก็จะมีคุณค่าทางสารอาหารมากกว่า ช่วยในการดีท็อกซ์สารพิษจากตับได้ดีเลยทีเดียวครับ 4. ถั่วเขียว ถั่วเขียวเนี่ยเป็นตัวช่วยเพิ่มการทำงานของระบบขับถ่าย ดูดซับสารพิษจากผนังลำไส้ และขับออกไปพร้อมกับอุจจาระแบบนี้ครับ ดีแบบนี้ลองรับประทานถั่วเขียวต้ม แต่หวานน้อยๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นการดี 4. ชาเขียว ก็น่าจะทราบกันมานานแล้วนะครับว่าชาเขียวเนี่ยเป็นตัวช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้ นอกจากนี้ยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่มีชื่อว่าแคทีซินที่ช่วยในการทำงานของตับได้อีกด้วย ชาเขียวเนี่ยดีครับ แต่ว่าโดยปัจจุบันแล้วที่เรารับประทานกันเนี่ยจะเป็นชาเขียวที่ประกอบไปด้วยน้ำตาลที่ค่อนข้างสูงทีเดียว เพราะฉะนั้น ชาเขียวที่ดีหมายความว่าเรารับประทานชาเขียวที่ไม่ได้ใส่น้ำตาลแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยดีท็อกซ์ได้ดีมากๆ แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อแคทีซินด้วยที่ช่วยในการทำงานของตับนะครับ 5. ต้นอ่อนบรอกโคลี ชื่อนี้อาจจะยังไม่คุ้นสักเท่าไหร่นะต้นอ่อนบรอกโคลีแต่หากทราบถึงสรรพคุณแล้วก็อยากจะหามารับประทานกันมากขึ้น เพราะต้นอ่อนของบรอกโคลีเนี่ยเต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ กระตุ้นการสร้างเอนไซม์ที่ช่วยกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย แถมยังช่วยดีท็อกซ์ร่างกายได้ดีกว่าบรอกโคลีที่โตเต็มที่เสียอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่รู้จักก็ต้องไปหามาลองชิมกันดูว่า อร่อยไม่อร่อย แต่ว่าที่ดีแน่ๆก็คือมีสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็เป็นตัวดีท็อกซ์ที่ดีประเภทหนึ่ง 7. กระเทียม กระเทียมเป็นหนึ่งในผักที่ดีท็อกซ์ร่างกายได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับ เพราะกระเทียมเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นตับให้ผลิตเอนไซม์ในการช่วยดีท็อกซ์ร่างกาย ตัวเอนไซม์ตัวนี้แหละจะเข้ามาในการช่วยเกี่ยวกับการขับออกของสารพิษต่างๆ จากระบบย่อยอาหาร จะรับประทานสดหรือใส่ลงไปในอาหารเลยก็ได้นะครับ กระเทียมนี่ก็มีชื่อมานานแล้วนะครับว่า เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์ร่างกายที่ดี 8. มะนาวเหลือง มะนาวเขียวและส้ม มะนาวเนี่ยหลายๆคนก็คงจะทราบคุณสมบัติบางอย่างของมะนาวก็คือมีรสชาติเปรี้ยวนะครับ แล้วก็มี วิตามินด้วย หรือฝรั่งอาจจะเรียกว่าซิตรัส เขาหมายถึงผักผลไม้ที่มีรสเปรี้ยว คงเคยได้ยินนะครับว่าผักผลไม้รสเปรี้ยวเนี่ยจะมีลักษณะของการที่จะช่วยให้เราเพิ่มความสดชื่น ช่วยในเรื่องของการขับถ่าย แล้วก็เต็มไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ดีท็อกซ์ร่างกายได้ง่ายๆ แค่ดื่มน้ำอุ่นผสมมะนาวแบบนี้ หรือจะเป็นน้ำส้ม นอกจากนี้แล้วก็ยังจะสามารถช่วยป้องกันหวัดได้ เพราะว่าวิตามินซีในซีตรัสเนี่ย คือตัววิตามินซีเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยปกป้องการเป็นหวัดได้ ใครที่เจ็บคอบ่อยๆ เป็นหวัดแบบเนี้ยก็ต้องรับประทานผลผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง ก็จะเป็นตัวช่วยที่ดีทีเดียวละครับ 9. ผักใบเขียว ผักใบเขียวทั้งหลายไล่มาตั้งแต่คะน้าผักกาดหอมกวางตุ้งขึ้นช่ายผักโขมนะครับแล้วก็อื่นๆช่วยล้างสารพิษจากตับได้เป็นอย่างดีแถมยังเพิ่มสารอาหารดีๆให้กับร่างกายได้โดยตรงอีกด้วยนะครับหากจะปั่นรวมกันก็ไม่ควรแยกกากดื่มเข้าไปเลยทั้งกากนั่นแหละจะเป็นที่ดีที่สุดเพราะว่าผักใบเขียวจะมีกากใยเยอะและตัวกากใยจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยขับของเสียหรือดีท็อกซ์ร่างกายออกจากของเสียออกจากร่างกายแบบนี้ครับ แล้วก็มาถึง อย่างที่10กันแล้วแน่นอนครับว่าถ้าอยากเพิ่มกากใยอาหารให้ถ่ายคล่องถ่ายสะดวกก็ต้องมาจากผลไม้ที่มีกากใยสูงนั่นแหละและผลไม้ก็เป็นอาหารที่มีปริมาณน้ำมากย่อยง่ายสารต้านอนุมูลอิสระเยอะและสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายมากมายเลยทีเดียวเพียงแค่เคล็ดลับอยู่ที่การเลือกทานผลไม้ที่มีปริมาณน้ำเยอะๆแบบนี้ครับแล้วก็รสชาติต้องไม่หวานจัดจนเกินไปนะเช่นแตงโมชมพู่สับปะรดแบบนี้ก็จะเป็นผลไม้ที่ช่วยในการที่จะดีท็อกซ์ขับของเสียออกจากร่างกายได้เป็นอย่างดีละครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ10อาหารหรือ10ลักษณะอาหารที่เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์หรือช่วยขับของเสียออกจากร่างกายก็หากเลือกรับประทานอาหารแนวนี้บ่อยๆก็อาจจะเป็นตัวช่วยในการที่จะขับของเสียให้ออกไปจากร่างกายนั่นเอง เป็นอาหารที่สามารถหาได้ง่ายนะครับในบางอย่าง ก็ต้องลองสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันดูครับใน10เมนู10อาหารนี้ว่าควรจะรับประทานอาหารพวกนี้ ในวันไหนให้มันมีความหลากหลายและสิ่งสำคัญก็คือต้องดื่มน้ำให้เพียงพอน้ำเปล่าธรรมดาธรรมดานี่แหละครับจะเป็นตัวช่วยดีท็อกซ์ร่างกายแล้วก็เป็นตัวช่วยขับของเสียง่ายๆอย่างหนึ่งเลยโดยที่เราไม่ต้องเสียเงินอะไรมากมายครับ วันนี้ก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับอาหารดีท็อกซ์อาหารขับของเสีย10อาหารที่สามารถขับของเสียออกจากร่างกายรับประทานแล้วถ่ายคล่องถ่ายสะดวก ในท้ายที่สุดครับ อย่าลืมกด Subscribe หรือกดติดตามครับ ช่อง VZMART สะกดง่ายๆนะครับ VZMART สามารถค้นหาได้ในช่องค้นหาของ YouTube ได้เลยครับ กด Subscribe ปุ่มแดงๆ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ